ท่านบอกเองสวดมนต์ทุกครั้งเนีเองสวดบ่อยๆบ่อยๆนะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบนุญบนับนทึกบุญบ่อยๆเนะี่ยข้าถามว่าเองชินไหมชินเองสวดมนต์ทุกครั้งบุญเองมีในอดีตนะมันมารวมปัจจุบันทุกครั้งเลยท่านบอกแล้วใครจะได้บุญกับเองก็คือวิญญาณเป็นอันดับแรกก็คือวิญญาณ วิญญาณที่เกี่ยวข้องก็เองนะั่นแหละคือเจ้ากรรมในเวรบิดามารนาบูยาทั้งหลายที่มันเวียนว่ายใจเกิดขึ้นขึ้น,นลงลงญาติเองที่อยู่ข้างล่างพอมันขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันหมดกระแสของกรรมเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ยังเกิดเป็นมนุษย์พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยบนมันยังมีอยู่จังหวมันก็เกิดเป็นจาตุ่มมันเห็นเองแน่ๆเลยท่านบอกมันเห็นแน่ๆแล้วเพราะ มีกรรมเกี่ยวกันจะเป็นเจ้ากรรมในเวรบิดามารดามูญญาตมันมาหาเราแน่นอนเพราะนั้นเรามีอะไรละ่ะเรามีบุญคือแสงสว่างที่เราสวดทุกครั้งใช่ไหมละ่ะกรรมที่เราทำมาในโลกเนี้ยกรรมดีที่ทำาในโลกเนี้ยตั้งแต่อดีตโน้ถึงปัจจุบันมันก็มากระจุกตรงที่เราสวดนี่แหละ ตรงที่เราสวนมันสว่างใช่ไหมแล้วมันไปไหนอ่ะไปเจ้าคําในเวนพิรามันดามูญาตไปตามบริเวณแถวนั้นอะในอนาคตเองก็จะเป็นรูปนามของเองไปไหนอเองจะมีประโยชน์มากนะแม้แต่มนุษย์ที่มองเห็นเนี่ยเขามองเห็นปั๊บเนี่ยเขามีกรรมเนี่ยหายเลยลยบอก โดยเฉพาะกรรมเรื่องโลกของวิญญาณที่คอยการแก้งเขาโ้นอยู่เนี่ยมันเป็นเจ้ากรรมในเพลงกันมาพอเห็นเองปั๊บเนี่ยไปฮนะไปเลยทันที <c oughs> แล้วผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเองในอนาคตในอดีตมาปัจจุบันแปอนาคตเขาเห็นเองอน้ำตาไหลแล้วทั้งว่ะนี่เรื่องจริงนะนื่งจริงนะ